อย่าบอกเด้อว่ามึงใส่ปากเมียมึงอะน่ะ มึงไปเฮ็ดเขาเฮ็ดหยัง คือบ่พาเขาไปหาหมอล่ะบัดนี้เนี่ย เอา มึงไปเฮ็ดอีหยังเขา เขาว่าอีหยังให้มึง โอ้ย อย่าใส่แต่อารมณ์หลายแม่น้อง ใส่เหตุใส่ผลให้แม่ คุยกับลูกกับเมียนั่นน่ะ โอ้ย จั่งใดเขาก็เป็นเมียเฮา มึงค่อยเว้าค่อยจากับเขาบ่เป็นติ มึงไปเฮ็ดเขาอีหยังจั่งซั้น ลูกมีพ่อมีแม่ใหญ่มาจั่งพ้อกันนี่น้อง อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้น มันบ่ดี มันบ่ดี เสียความหมายนี่ ฮะ อีหยังก่อ มันตำแต่แจ่วสู่มึงกิน เออ สมควรอยู่ดอกซั่น เอาโลด แข้วออกสามเหลี่ยม เออ เอาออกอีกจักสองเหลี่ยมแน่แหลง เอาออกอีกจักสองเหลี่ยมแน่ แนวอื่นบ่มีติ มันเฮ็ดเป็นแต่ตำแจ่วเนี่ยติ เมียนั่นน่ะ กูมางึดหลายแท้ โอ้ย บ่ต้องพามันไปหาหมอน่ะ ให้มันไปเองโลด ให้มันขี่บักพริกกันน่ะไปอะ มันมักกินแต่บักพริกหลาย ตำแจ่วหลายอะ มา งึดหลายแท้ เออ กูเห็นด้วย กูเห็นด้วย จัดโลด คันที่ขี้ร้ายปานนั้น ผัวไปรับจ้างหาเงินมาให้ มาตำแจ่วสู่กินน่ะ เฮ้ย มาคันแข้วต่างแท้เนาะ มันอยากอยู่ใกล้เด้เนาะ จัดเลย เออ บ่มีรถมา เดี๋ยวอ้ายไปฮับเอง บ่ยากดอก
เฒ่า
กูไปฮับฟรีเลย กูบ่เอาค่าน้ำมันดอก
เฒ่า
จัดรถ จัดรถ
เฒ่า
หยัง
เป็นผู้ใดเป็นหยังเฒ่า
อาวนี่แหล้ว น้องข่อยนี่แหล้ว
เป็นหยังล่ะ
มันใส่ปากเมียมันตั๊ว
เอาเป็นหยังคือได้ใส่ปากเมียปานนั้น
บ่ใส่จั่งไหน ตำแต่แจ่วสู่ผัวสิแตกอะ แนวอื่นบ่มีติ มันเฮ็ดบ่เป็นติ เฮ้ย งึดหลาย เออ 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 แค่นี้แหละ มึงบ่ต้องพาไปหาหมอเด้อ มันไปเองเลย เออ นี่ละ
พาลาวไปหาหมอแน่ อันบัดถ้าอาลาวเป็นหยังหลาย
ออกมาแล้ว กูสูนต่างน้องเว้ย
เป็นหยังพ่อ
โอ้ย มันสิเป็นอีหยัง มันบ่ถางอีหยัง นอนอยู่บ้านนั่นน่ะ แกะขี้เล็บนั่นน่ะ ตำแจ่วสู่ผัวกินนั่นน่ะ มันค้านคักค้านเนี่ย
พ่อ อันพ่ออยากกินต้มไก่บ่พ่อ มื้อนี้พ่อ
โอ้ย อยากอยู่แล้ว
อันพอดีหล่าคั่วไก่ใส่ตู้เย็นไว้ หลายโตอยู่เด้พ่อ อยากกินต้มไก่บ่พ่อ
เออ ต้มแซ่บๆ เลยยายเด้อ
จ้า
ใส่ข่าอ่อนจังหน่อย
จ้า
เดี๋ยวข่อยสิไปเอาบักขามน้อยมาให้ บักขามมาให้ใส่
จ้า
น้ำขาวสวม
กินต้มไก่เนาะพ่อเนาะ
แม่นๆๆๆ
โอ้ย พ่อกินต้มไก่เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ นั่นล่ะ เจ้าฟังเอาไว้เด้อ เจ้าอย่าไปเฮ็ดคืออาเด้อ
จ้า
มันบ่เป็นผลดีแก่ครอบครัวเด้
เนาะ หล่ากะว่าจั่งซั้นล่ะพ่อ
นี่ตัวลูกนี่ตัวเต้า แข้วออกแข้วเหี่ยน่ะ มันมีแข้วหยำเขามันยาก จริงๆ แล้วผัวเขาก็บ่อยากเฮ็ด
พ่อ เด้ พ่อไปนอนอยู่ไปไปนอนอยู่ในบ้านเลยเด้อล่ะ
ฮะ
สิต้มไก่สู่กินนะพ่อ
เออ โอเค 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 เอาครับ
จ้า
ไอ้เนี่ย
ไป
เฮ้ย สูนแทนน้องกูเด้
แข้วออกพะนะ